การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านน้ำเป็น โรงเรียนบ้านน้ำเป็น ตั้งอยู่เลขที่ 12 หมู่ 6 ตำบลน้ำเป็น อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง มีเนื้อที่ประมาณ 9 ไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยอง เขต 2 โรงเรียนบ้านน้ำเป็น เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 61 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน บริหารงานโดย นางสาววนิดา เนติพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำเป็น โรงเรียนบ้านน้ำเป็น จัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้เกิดทักษะจำเป็นในการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และการประกอบวิชาชีพ วิธีการบริหารการจัดการสถานศึกษาตามบริบทงาน 4 ด้าน การบริหารสถานศึกษาขนาดเล็ก เป็นสิ่งที่ท้าทายด้วยข้อจำกัดในหลายด้าน เช่น จำนวนครู จำนวนนักเรียน ทรัพยากร และงบประมาณที่มีอย่างจำกัด โรงเรียนบ้านน้ำเป็นจึงพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนบ้านน้ำเป็นปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสม มีความทันสมัยกับสภาพปัญหาของโรงเรียน เช่น การจัดรายวิชาเพิ่มเติม ในการพัฒนาและแก้ทักษะที่สำคัญ ในการเรียนรู้ของผู้เรียน คือทักษะการอ่านเขียน คิดวิเคราะห์ พัฒนาการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย มีการจัดประสบการณ์ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและกระตุ้นในการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมและสร้างทักษะอ่านเขียนในรูปแบบสร้างสรรค์ และมีทัศนคติต่อการอ่านเขียนที่ดี 2. ด้านการบริหารงานบุคคล การพัฒนาบุคลากร มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับทักษะสม่ำเสมอ ในรูปแบบอบรมเชิงปฏิบัติการ ในเรื่องวิธีการสอน การสร้างนวัตกรรม หรือสื่อการเรียนรู้ต่างๆ การพัฒนาทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน 3. ด้านการบริหารงานงบประมาณ การจัดสรรงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยงบประมาณที่มีอย่างจำกัด โรงเรียนบ้านน้ำเป็น มีการวางแผนการใช้จ่ายเพื่อให้ทรัพยากรที่มีอยู่ เกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยเน้นให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนการสอนและผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป งานด้านอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ในโรงเรียน มีการจัดครูเวรนักเรียนเวรประจำวันในการทำความสะอาดบริเวณที่ตนเองได้รับผิดชอบ ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้มีความสวยงามน่าอยู่น่าเรียนรู้ การจัดระบบครูดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน การเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% จัดทุนการศึกษาให้กับนักเรียน 100% จากการบริหารโรงเรียนตามบริบทงาน 4 ฝ่าย ช่วยในโรงเรียนพัฒนาได้อย่างสมดุล ทั้งในด้านวิชาการบุคลากร ทรัพยากร และการบริหารงานทั่วไป ซึ่งทำให้โรงเรียนสามารถทำให้การศึกษามีคุณภาพแก่นักเรียนในสภาพแวดล้อมที่จำกัด และเกิดผลการเรียนรู้ดังนี้ 1. ผลจากการบริหารจัดการ 1. การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ป.1 2. การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ NT ป.3 และ 3. การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติพื้นฐาน O-NET ป.6 แต่ละรายการมีแนวโน้มพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง 2. การสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ของผู้เรียน นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ เอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นและไว้วางใจสถานศึกษาให้ดูแลบุตรหลาน เป็นผลให้โรงเรียนมีนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง